ฟ้าเป็นฟ้าและดอยเป็นดอยบ่มีควันลอยบ่มีควันพิษเอ็นดูกันเตอะเอ็นดูสักนิดเพื่อทุกชีวิตที่ยังหายใจ
ร่วมกันเชิญชวนให้ทุกคน หยุดเรื่องการเผาป่านะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันจะ
พอก็บหันแล้วดอย
ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทุกวันทุกวันและสำหรับในเรื่องของ
ควันมันลอยเต็มฟ้า
PM 2.5 นะฮะนั่นก็ส่งผลต่อ
จะยากจะใด
สุขภาพของ
ดีหา
หลายๆคนรวมไปถึงนักร้องแบบผมด้วยนะฮะ
จะต้องทนอยู่จะอีกาลูกคาหลานคา
ก็สูดดมควันเข้าไปเนี่ยก็มีปัญหาในการทำงานเหมือนกันเพราะฉะนั้น
นอนสมอมควัน
นะฮะถ้ามีวิธีอื่นที่มันดีกว่าเผาที่คุณ
อากา ศเป็นพิษ
คุ้นชินกันมาเนี่ย
ชีวิตเจอวิกฤตควัน
ลอง เพราะว่าเปลี่ยนทริคดูบ้างว่า
สูดดมเข้าไปทุกวันคือหมู่เฮานั้น
เราจะมีเรื่อง จัดการกับเรื่องนี้ยังไงถ้าไม่ใช่การเผานะฮะเพราะฉะนั้น
ต้องทำยังไง
รณรงค์ครับพ่อพี่น้องครับ งดเผา
หน้ากากนั้นจะช่วยได้
แล้วเราจะ หายใจอากาศสดชื่นเข้าไปด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใส่ไว้ฮือเตอลูกหลาน อย่างฮือต้องสูดหับควัน หูก่อมันอันตราย ฝุ่น PM 2.5 นำมาซึ่งโรคภัย